คลิปนี้จะมาพิสูจน์การต้มไข่กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ มาดูครับว่ามันจะระเบิดหรือเปล่า แล้วก็จะต้มไข่ให้สุกได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูครับ นี่นะครับ ไข่เป็นไข่ที่ยิปปี้ซื้อมาจาก ร้านสะดวกซื้อนะครับนะตะกี้ต้มไปแล้วหนึ่งลูกต้มไข่กินไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเอามาล้างก่อนนะทำความสะอาดก่อนนะครับ อ่ามาดูที่หม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะครับ Yippy ใช้เป็นตัวนี้นะครับนะ ก็มาดูนะครับการตั้งอุณหภูมิก่อนนะครับนะ อุณหภูมินะครับ ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับ ตั้งมาที่หนึ่งร้อยตรงนี้นะ หนึ่งร้อยนะครับ ปึ๊บอ่า นี่นะครับ ตั้งอุณหภูมิมาที่หนึ่งร้อยแล้วนะนี่นะครับ ก็ เปิดฝาเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยที่หลายคนสงสัยว่าต้องใส่น้ำหรือว่าใส่อะไรเข้าไปหรือเปล่าไม่ต้องนะครับนะ ก็คือใส่ไข่เข้าไปเลยครับ ใส่ไข่ธรรมดาอย่างนี้เข้าไปเลยนะ อ่าแล้วก็ ใส่เข้าไปในเครื่องเลยนะครับ แทกหน่อย อ่านี่นะครับ ใช้เวลา สิบ เจ็ดนาทีนะครับสำหรับ สำหรับ หม้อไร้น้ำมันรุ่นนี้นะครับนะ ถ้าเป็นรุ่นที่ยิปปี้คิดว่าถ้ารุ่นดีๆหน่อยนะแพงๆหน่อยก็อาจจะสัก สิบหกนาทีนะครับสิบหกหรือสิบ สิบห้านาทีนะครับนะแต่รุ่นนี้ยิปปี้ลองแล้วนะครับนะ เอาเป็นสิบเจ็ดนาทีแล้วกันนะครับอ่ะ ก็เลื่อนมาเลยนะครับที่สิบเจ็ดนะ อ่าเห็นไหม สิบเจ็ดนาที เอาละครับเริ่มแล้วนะครับนะ ก็ ทิ้งเครื่องไว้อย่างนี้เลยนะครับสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวเรามาดูฮะมาลุ้นกันครับว่าจะระเบิดหรือเปล่านะครับนะ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกสิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีครับเพื่อนๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะระเบิดหรือเปล่า <laughs> แล้วไข่จะสุกหรือเปล่านะครับนี่ อันนี้ยังไม่ระเบิดนะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดดูข้างในว่าสภาพมันเป็นยังไงแต่ยังไม่ได้ยินเสียงว่ามันระเบิดหรือว่า อะไรหรือเปล่านะ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วมั้ง นี่ นี่เข็มมันอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่จะถึงเลขศูนย์แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับลุ้นกันครับว่าวิธีการนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่ ใช้วิธีการอ่าเห็นไหมครบแล้วครับครบแล้ว ครบแล้วครับอ่านี้ตั้งไว้สิบเจ็ดนาทีนะครับอ่าเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะลุ้นกันครับ หนึ่งสองสาม อ่า โอเคครับไม่ระเบิดนะ ไม่ระเบิดนะครับ โอ้แต่ร้อนเลยครับร้อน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 มากเลย อ่าเดี๋ยวมาดู มาดูครับเนื้อว่ามันเป็นเนื้อไข่ต้มหรือเปล่านะข้างในนะครับ นี่นะครับสิบเจ็ดนาทีผ่าออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็น ยังเป็นไข่ออนเซนอยู่นะเพื่อนๆ อ่ายังไม่สุกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สุกยิปปี้คิดว่าน่าจะต้องสัก ยี่สิบนาทีขึ้นไปนะครับนะถึงจะสุกเป็นไข่ต้มเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับห้ามตั้งอุณหภูมิเกินกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบองศาตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ระเบิดนะครับนะแต่วิธีการของยิปปี้ทำแค่ตั้งแค่หนึ่งร้อยองศานะครับ จำไว้เลยนะครับว่าห้ามเกินหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบองศาจะระเบิดนะครับไข่จะระเบิดเนาะอันนี้เตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะต้มไข่กับหม้อทอดไร้น้ำมันอย่างนี้นะครับก็ลองไปทำดูนะครับตามวิธีการที่ยิปปี้ได้บอกไปนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าการตั้งอุณหภูมิห้ามเกินหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับไม่นั้นไข่จะระเบิดนะครับโอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Yippy Yippy Channel ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ